ค่ะ สวัสดีค่ะช่องเมนูแมว หลังจากที่เราลุยเข้ามา แล้วก็มากับรถน้องอบตนะคะ เจ้าหน้าที่อบตนอกเมืองสุรินทร์นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ บรรยากาศน้ำหน้าบ้านนะคะ สามหลังนี้ยังไม่เข้าบ้านนะคะ แต่ แปดเก้าหลังสิบหลังทางโน้นเข้าตั้งแต่วันอังคารที่แล้วนะคะ ประมาณสิบกว่าวันแล้วเนาะสิบเอ็ดวันได้เนาะ นี่ค่ะ คือเราก็มา เก็บกวาดเช็ดถูนะคะ แมลงฝุ่นเนาะ แต่ของยังไม่เอาลงนะคะ ก็จะเอาไว้ข้างบนก่อน เก็บกวาดไว้นะคะ เตียงก็ชื้นๆเนาะ อันนี้ของก็คือ วางๆไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ยกลง เฮ้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู ตะข่ายเนาะที่เราดักปลาไว้นะคะ เราสำรวจคร่าวๆค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วเนาะ มันจมอยู่สี่วันนะคะ ไม่ได้มาดูสี่วัน สี่วันเราไม่ได้เข้ามาค่ะ ก็คือ เน่าค่ะเน่า <laughs> คือ มีทั้งงูทั้งปลาเน่านะคะ ให้ดูคร่าวๆนะคะ เมื่อกี้ฝนปล่อยๆมาหน่อย นี่ค่ะปลา น่าจะเป็นปลาอะไรนะ ปลาหมูปากเขามันหมูอะเรียกปลาหมูเนาะ เน่าค่ะ ก็เลยทิ้งไว้ก่อนเลย ให้ให้ปลาอื่นมากินต่อเนาะ ก็คือไม่ได้เข้ามาดูเลยค่ะสี่วันหลังจากที่โนรูจะมาเนาะ ก็ออกไปพร้อมเคียวเพชร ก็ยาวเลย นี่ค่ะงูค่ะเน่าค่ะ ไม่ได้เน่าตัวเดียวค่ะ มากันเพียบเลย วันนั้นตัดออกไปตัวตะข่ายขาดเนี่ยค่ะ ลุงลิงมาแล้วโผล่ไป <laughs> นี่ก็เน่าค่ะเน่างูกินปลาค่ะ คือตอนนี้ก็เลยเน่าก็ปล่อยเข้าไปเนาะให้ปลาเข้ามาตอดกิน นี่ค่ะเน่าค่ะพันลุงลิงไปแล้ว กับ ปลาก็เน่าไปเยอะ ไปดูทางโน้นค่ะ เดินระวังวางเนาะเราก็กลัวลื่น <laughs> เอ้ยดูค่ะของ บอลเรา เอาขึ้นมาได้เนาะตามนี้ นี่ค่ะเขาเข้ามาหลบ พี่กบที่เราถ่ายให้ดูเนาะ หลบในนี้ในอิฐบล็อก ตัวใหญ่ มันมืดๆเนาะนี่ค่ะ เอ้ยไม่ใช่กบคางคก <laughs> เราก็เรียกผิด กบกบกบ เฮ้ค่ะก็ น้ำก็ถึง หน้าบ้านแล้วนะคะ ปีที่แล้วถึงแค่คันนานะคะ แค่ขอบรั้วเนาะข้างล่างไม่ไม่เข้าแต่ปีนี้น้ำเยอะ นี่ค่ะหน้าบ้านเนาะ ตู้บอลเรา จมแล้วเราก็เลยปิดตู้เลยไม่ให้น้ำเขาพัด กระถางพัดอะไรที่อยู่ข้างในออกเนาะจานลงจานรอง นี่ค่ะบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะออกแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีฝนปล่อยๆมาอีกเนาะจะได้ไม่ต้องลุยฝน ลุยแค่น้ำพอ นี่ค่ะตะข่ายที่เราดึงขยับขึ้นมาเนาะ ก็ปลาก็ไม่ติดหรอกค่ะเพราะว่ามันมีงูติดเนาะ ถ้างูมีติดปลาเขาจะไม่ค่อยติดเนาะ เราก็เลยดึงขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาอีกหน่อย นี่ค่ะตัวที่หนึ่งไปแล้วมาดูตัวที่สองก็เน่าค่ะ เยอะมากเลยดู เนี่ยเน่า เน่าแล้ว เน่าเหมือนกัน นี่ก็เน่าค่ะ ปลาก็เน่างูก็เน่าตัวนี้ตัวใหญ่เลย อืดเลยดู ปลาก็เน่างูก็เน่า ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ งั้นเดี๋ยวเราเขี่ยวไปดีกว่าเนาะ มาอยู่อย่างนี้ปลาก็คงไม่มาติดอีก นี่ค่ะ มื้อนี้หมานค่ะรอบนี้ได้งูสามตัวเน่าๆกับปลาเน่าๆเพราะทิ้งไว้สี่วันเนาะ เดี๋ยวเราหาอะไรมาเคลียร์ๆเขาออกไปดีกว่า เผื่อได้ รอบหน้านะ เผื่อได้มีปลาติด <laughs> เดี๋ยวเราก็ไม่กล้าจับให้จับไม่เป็น เอ้ย เอ้ยโอเคหาไม้เคลียร์ๆเนาะให้เขาหลุดไป เพราะงั้นเขาก็เน่าไปแล้วเนาะ เป็นอาหารป่าไป นะพี่งูนะ เอ้ย เขี่ยเขาออกหน่อยจะออกไหมเนาะ เขาก็พันไข่ยุงยิงมา เขาก็เละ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  จมไป นี่เราก็จะเขี่ยหัวให้เขาหลุดอึ๊บ อืดเลยนี่ตัวใหญ่มาก ทำไงออกอ่ะ เราก็ไม่กล้าจับ เอาจอบมาฟันมั้ง ตัวเริ่มเลย เดี๋ยวเขาน่าจะเน่าไปอีกเนาะเอาไว้งี้ก่อน เอาไว้งี้ก่อนนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยดึงออกเนาะ หาอะไรมาตัดตัด โอเคค่ะก็มาชมเนาะ ก่อนเรากลับออกไปนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มสายแล้ว กับบรรยากาศนี้นะคะเดี๋ยวไปดูที่เขาหว่านแหกันเนาะนิดหน่อยข้างหน้าถ้าเขามีนะคะ นี่หน้าบ้านค่ะเดี๋ยวจะออกไปแล้วนะคะโอเคค่ะ ยังนิ่งๆเนาะน้ำไม่ค่อยไหลวันนี้ น่าจะยันกับข้างล่างแล้วในเมือง ไปทางท่าตูม